อิมินาสก,กาเรนะพุทธังอภิปูเชยามิอิมินาสก,กาเรนะธรรมังอภิปูเชยามิอิมินาสก,กาเรนะสังฆังอภิปูเชยามิอารหังสัมมาสัมพุทโธภคะวาพุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิสวากาโตภคะวตาธโม ธรรมังนามามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะราหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะราหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปานติปาตาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิอธินาทานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิกามีสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิสุราเมระมะชฌาปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปทะธางสมาทิยามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสัมปจิตชามิ นาสังสิโมพรหม,มาจะมหาเทวาสเาัเพยักขาปะรายันติพรหม,มาจะมหาเทวาอภิลาภาพะวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมานะพุทธะสะวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาหรือบรือพุทธมะอโ นะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมานะพุทธะสะวาโหมสีวลีจะมหาเทโรเทะวะตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิอะหังวันทามิตังสัธาศีวลีจะมหาเทโรยักขาเทวาพิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอะหังวันทามิตังสธาศีวลีเทระคุณังเอตังสถิลาพังพระวันตุเม โอมมหาลาโพโชควันตังเอหิจงมาทะนะปาตังมากะมายังอัคะโตปาระติโยวันทิติวานมามิหัง